สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเอคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงาน ส.กินเกลี้ยง Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ <coughs> เมนูเด็ดมา นี่ เป็นน้องงัวตั๊ว มื้อนี้บ่าวเอได้น้องงัว งัวออกลูกตั๊วพี่น้อง ขอเบิ่งเที่ยงกัน ได้กินค่ำแน่มื้อนี้ มื้อนี้อยู่ในบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามากินอยู่ในบ้าน กินข้าวแลงนำกันพี่น้องมื้อนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนแน่ บ้านใกล้สนามบินครับพี่น้อง อาจจะมี เขาสิมีเครื่องบินไอพ่นแล่นไปแล่นมาอยู่แถวนี้แหละ มา บ่หลายพี่น้อง หิวแล้วเด้ นี่น้องงัวเด้อพี่น้อง เป็นบักไข่สามันตั๊ว เอิ้นบักไข่สามัน ออกไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ ไข่สามัน เดี๋ยวจะเจียวเฮาซะก่อน โอ้ย ยุงคือว่าตัวใหญ่แท้เนาะบัดนี้ ขออภัยหลายเด้อพี่น้อง ถึงกินถึงตียุงกันจักหน่อยนี่ ยุงก็หลายเด้ บ้านอยู่ป่าคือกัน ติดสนามบินครับพี่น้อง เอา อันนี้ซะก่อน ลองชิมเบิ่งจักอันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ บ่าวเอก็แบ่งมาส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เอาไปปันพี่ปันน้องตั๊ว เพิ่นว่ามันจั่งค้ำจั่งคูณ มันจั่งแผ่จั่งพื้นตั๊ว นี่คือเอิ้นบักไข่สามัน จุแจ่วพี่น้อง นำลูกโดดเข้าไปพร้อม ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ฝนดีปีนี้ ฝนดี ฝนตกแต่เดือน 4 เท่าอยู่นี่ หว่านข้าวบ่ได้ น้ำไหล เอาใส่มือนะพี่น้องเนาะ มันจั่งถนัด ข้าวก็หว่านบ่ได้ น้ำไหล ถ้าเบิ่งซะก่อนจักเดือนหน้าพุ้นล่ะ เดี๋ยวลวกผักนำ กระเทียม จุน้องงัวครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงเครื่องบินด้วยพี่น้องเด้อ บ้านติดสนามบิน แล่นไปแล่นมาแหละเครื่องบินครับ รบกวนแหน่ แล้วก็บ่ใช่ปัญหา แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บ จุน้องงัวพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำเด้พี่น้อง ภาพอาจจะชัดบ่ชัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กินทั้งไล่ยุงพี่น้องเอ้ย แซ่บ แทบมันลืมเว้าไปละ เอ้า นำด้วยกัน นำพี่น้องเนาะ ยังคุยกัน บักไก่สาครับพี่น้อง มันหัวค่ำตั๊วพี่น้อง ยุงลายตัวน้อยหลายหลาย ระวังลูกระวังหลานเด้อพี่น้อง ช่วงไข้เลือดออกเด้ โชคดีเด้อพี่น้อง <coughs> ได้ลูกสาว ได้ลูกสาวตั๊ว บ่ได้เลี้ยงงัวงามคือเพิ่นดอก งัวไทยบ้านเฮานี่แหละ กินง่ายอยู่ง่าย เลี้ยงธรรมชาติ กินแต่หญ้าอย่างเดียว ธรรมดาพี่น้อง บ้านใกล้สนามบิน เครื่องบินบินไกลอีกแล้ว ว่าสิลงตะเว็นกว่านี้อยู่ดอก มันมีเครื่องบินไอพ่น เขาฝึกกัน ฝึกบินนะครับ หลบไปหลบมาอยู่นี่ ยามมื้อแลง ช่วงจักใกล้สิค่ำ มันจะมีเครื่องบินไอพ่นแล่นหลบไปหลบมานี่พี่น้อง เฮ้ย ย่านพี่น้องบ่ได้ยินเสียง พอดี เขาฝึกรบแล้วล่ะ เขาก็หนีแล้วล่ะ นี่ล่ะ เหลือแต่เครื่องบินเดินพาณิชย์ ยังเลยพี่น้อง ผมบ่ได้ปาด เอาไว้อ่อมแลง นี่ครับพี่น้อง ติดลม ครับผม สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่กินอยู่บ้านอยู่เฮือน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อ่อมน้องงัว มื้อหน้าสิเฮ็ดหยังกะสู่พี่น้องกินกะจั่งกดติดตามไว้แน่ ส.กินเกลี้ยง Channel นะครับ เข้าไปในช่อง YouTube เด้อพี่น้อง กดในทาง Facebook ก็สิกดบ่ได้ บ่าวเอกำลังหาวิธีอยู่ หรือว่าแฟนคลับผู้ใดฮู้จักวิธีก็บอกบ่าวเอแน่ เข้าไปใน YouTube มันกดบ่ได้เลย พี่น้องเข้าไปกดพิมพ์เอาละ มีช่อง YouTube เฮาพุ้นล่ะครับ ส.กินเกลี้ยงซื่อๆ มันสิบ่แม่นเด้ มันต้องมี Channel นำกด ที่ขึ้นเป็นรูปบ่าวเอนั่นล่ะครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ